ช่วงอร่อยได้ง่ายด้วยกับปลากระป๋องกัปตันเรือ ตอนนี้ผมอยู่กับผู้ร่วมรายการของเราแล้วนะครับ น้องมิ้นนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ที่นี่รับสักลายมือเป็นแบบบ้านเศรษฐี
ใช่ค่ะเป็นใช่ค่ะ เป็นสักลายมือเศรษฐีอะค่ะสัก
อ๋อแต่
สักเส้นลายมือเศรษฐี
มาใช้บริการได้นะคุณผู้ชมแต่ว่าวันนี้น้องมิ้นจะร่วมสนุกกับเราโดยทำเมนูจากปลากระป๋องกัปตันเรือ
ค่ะ
วันนี้ทำเมนูอะไรครับ
สปาเกตตี้ปลากระป๋องผัดกะเพราค่ะ
อ่า เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำกันเลยครับ ไม่ยากครับ
ตั้งกระทะนะคะ ใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อยค่ะ ตามด้วยพริกกระเทียม ผัดลงไปให้หอมนะคะ ตามด้วยปลากระป๋องกัปตันเรือผัดให้เข้ากัน ปรุงรสด้วยซอสน้ำมันหอยน้ำตาลน้ำปลานะคะ ตามด้วยใบกะเพราผัดลงไปให้เข้ากัน จากนั้นก็นำมาราดบนเส้นสปาเกตตี้ที่ลวกไว้แล้ว ก็จะได้เมนูสปาเกตตี้ผัดกะเพราปลากระป๋องที่แสนอร่อยแล้วค่ะ
สนับสนุนโดย ปลากระป๋องกัปตันเรือ ปลาซาดีในซอสมะเขือเทศเข้มข้น หาซื้อได้ตามร้านค้า หรือสั่งใน Shopee Lazada